สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือเดียวนะครับนะฮะมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้นะครับเพจนี้จะขายแค่รถมือเดียวเท่านั้นนะครับผมนะฮะเรามาชมสภาพนะครับคันนี้เป็น โตโยต้าไทเกอร์ ปี 2545 นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับสภาพสวยมากนะครับหาสภาพนี้ถือว่าค่อนข้างยากนะครับเริ่มหายากแล้วนะครับรถคันนี้เป็นรถคุณตำรวจนะครับนะฮะเป็นรถมือเดียวเลยเล่มเอกสารพร้อมโอนสภาพสีสันเดิมเกือบทั้งคันนะครับ เคยเก็บนิดๆหน่อยๆสภาพดีมากนะครับคันนี้สามารถซื้อในราคาผ่อนได้ในราคาจัดได้นะครับแต่ราคาจัดจะนะฮะซื้อผ่อน กับ Finance เฮงลิสซิ่งเท่านั้นนะครับไม่สามารถซื้อผ่อนกับธนาคารได้ปีมันไม่ถึงนะครับ นะปีมันจะอยู่เลยต่ำตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 คอมมอลเรลนะครับ มีระบบเบรกเป็น ABS ด้วยนะครับสภาพรถเดิมมากนะครับ รถน่าจะเคยเก็บสีแค่ตัวกระบะนะครับนิดๆหน่อยๆเพราะว่าลูกค้าอาจจะเคยใส่แคลรี่บอยแล้วก็ ให้ช่างเขาโป๊สีเก็บรูน็อตแคลรี่บอยนะครับ มันก็เลยจะมีได้เก็บสีนะครับ ส่วนนะครับ ในตัวกระบะไม่เคยใส่แม็กไลเนอร์นะครับแต่สภาพลอนกระบะสวยมากนะฮะ เป็นสีเดิมไม่เคยสาดเข้ามานะครับ ถ้าลูกค้าต่อไม่เยอะเดี๋ยวผมหาแม็กไลเนอร์ใส่ให้นะครับนี่ครับดูรายละเอียดเม็ดอาร์คชัดเจนหมดลอนกระบะรถไม่ใช้งานหนักนะครับ นะรถไม่ได้ใช้งานหนักเลย มาดูภายนอกรายละเอียดภายนอกนะครับรายละเอียดภายนอกเริ่มตั้งแต่ยางนะครับ นะยางตัวนี้ปี 2018 ทั้ง4เส้นแม็กซีดนะครับวิ่งน้อยอยู่ดอกยางยังนิ่มๆนะครับ ยังเหลือเยอะๆชัดทรงยัดซีสวยนะครับซุ้มเดิมนะครับนะพ่นกันสนิม จากโรงงานมาเลยนะครับ นี่ครับรายละเอียดรถคันนี้สวยจริงๆนะครับต้องมาดูตัวจริงนะครับ นะ เดิมๆบางๆหมดนะครับ นะดูรายละเอียดนะครับเดี๋ยววนไปทางด้านหน้าแล้วก็ไปทางนู้นนะครับนี่แม่แรงนะครับลูกค้าก็สวมผ้าหุ้มมาเบาะไม่มีฉีกขาดสักตัวนะครับสภาพภายในสะอาดสะอ้าน อันนี้ยังไม่ได้ชงอะไรเลยนะครับนะฮะลูกค้าดูแลแบบนี้มาเองนะครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำแน่นอนนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบต่างๆนะครับน็อตไม่มีถอดไม่แกะนะครับ รายละเอียดสวยจริงๆนะครับแผงประตูยังสภาพสวยอยู่นะครับ มาดูที่คนขับนะครับประตูคนขับสภาพดีมีเบ้าตัวนี้ไทเกอร์นะครับเป็นทุกตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ นะครับจะมี หนังตรงนี้นะครับที่มัน ย่นดิ้นไปดิ้นมาอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ นะครับมีเบาะสภาพตึงเป๊ะเลยนะครับ รายละเอียดพวงมาลัยสวยนะครับ เกียร์มีต่างๆนะครับคอนเกียร์ต่างๆยังสภาพดีนะครับ หน้ากากคอนโซลต่างๆสวยๆนะครับไม่มีแตกหัก นะครับหาสภาพนี้ผมว่าเริ่มหายากแล้วนะครับ เป็นไฟฟ้า4บานนะครับจะมีปุ่มไฟฟ้าด้านซ้ายที่มันหลุดนะครับเดี๋ยวผมจะหาสั่งซื้อตัวใหม่มานะครับมันน่าจะแตกนะครับ มันกรอบนะครับก็ถึงระยะเวลาของมันนะครับ สีเดิมๆบางๆนะครับผม นะครับเดิมๆบางๆเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์นะครับ เดิมๆบางๆนะครับ ภาษี66นะครับ สีสันสวยนะครับพวกนี้คือสีเดิมหมดเคยเก็บแค่ตัวกระบะนะครับซ้ายขวาแค่นี้นะครับนอกนั้นเป็นสีเดิมหมดนะครับ นี่ กันชนท้ายสภาพดีนะครับแต่มันจะมีตัวนี้ที่มันหมดสภาพตัวยางมันเฉยๆนะครับแต่กันชนไม่มีรอยโดนเลยรถไม่มีชนนะครับ ท้ายไม่มีชน ท้ายเดิมๆไม่ดาร์กเดิมๆเลยนะครับรายละเอียดสวยนะฮะไม่มีติดผุเลยไม่แดงนะ ไม่ได้ใช้บรรทุกอะไรเลยนะครับผม นะครับ ต่อมาเยอะเดี๋ยวผมจะ หาแม็กไลเนอร์ใส่ให้นะครับ เป็นแม็กไลเนอร์ใหม่นะครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ ฟิล์มสวยดีนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ ถ่ายทางด้านนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเบาะสวมนะครับเบาะแท้เขาจะอยู่ด้านในนะครับ เบาะแท้ไม่ขาดนะครับก็สวมไว้ก็ดีครับป้องกัน การสกปรกนะฮะ ดูความเดิมนะครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับ นะครับเม็ดอาร์ครายละเอียดเดิมหมดนะครับ นี่ครับ ดูรายละเอียดน็อตไม่มีขยับนะครับผม โอ้ดึงยากนะครับตัวหน้าดึงยากกว่าเพื่อนนะครับ นี่นะครับ เดิมๆนะครับ ไม่ได้เดิมๆนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสีบอลทองนะครับบอลทองจะออกสีคล้ายๆ D-Max Go Series นะครับคล้ายๆพวกนั้นนะครับหรือว่า Vigo Champ ตัวสุดท้ายนะครับตัวล่าสุดนะฮะ มาดูที่เล่มเอกสารอาจจะไม่ดูเจาะจงที่ตัวชื่อบุคคลนะครับเดี๋ยวจะติด นะครับข้อกำหนดของ YouTube นะครับ เป็นรถมือเดียวคันนี้รายการเต็มน่าจะต่อภาษีเต็มนะครับผมนะครับจดทะเบียนปี 45 นะครับผมนะครับเครื่องยนต์ 2KD ก็คือ 2,500 cc นะครับ ก็เป็นรถดาบตำรวจนะครับ รถสิบตำรวจนะครับ แกเป็นตำรวจนะครับผม ไม่มีเป็นชื่อต่อนะครับ นะครับ ภาษี 2,400 กว่าบาทนะครับ หน้ารายการหน้า 18 ก็มีแค่โอนกรรมสิทธิ์จาก Toyota Leasing นะครับให้กับเจ้าของรถแล้วก็ เปลี่ยนคู่มือรายการเต็มเมื่อปี 60 นะครับแค่นี้เองนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียว book service มีนะครับ แล้วก็สีก็ยังเหลือนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะใช้งานได้ไหมนะครับ ไม่น่าจะใช้งานได้ <laughs> เพราะว่ามันหลายปีนะครับแล้วก็ ตัว นะครับ ประกันยังมีอยู่นะครับยังครบอยู่ ประกันก็จะเป็นพรบธรรมดานะครับผม มาดูที่ห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลองขับนะครับ ผมจะพาลองขับ มาดูนะครับในห้องเครื่อง สวยๆนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับน็อตแก้มไม่มีขยับซุ้มซอกเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับ ABS นะครับ นี่นะครับเดิมๆน็อตไม่มีแกะ ฝากระโปรงเดิมกันความร้อนเดิม นะนี่ฝากระโปรงแท้นะสติกเกอร์อยู่ครบรายละเอียดไม่มีจิกหน้าไม่มีจิกท้ายไม่มีโดนนะครับ รถรักษารถได้ดีมากผมงงเลยนะครับรถอายุ ขนาดนี้นะครับ สามารถดูแลรักษาได้ขนาดนี้ถือว่าใช้รถอย่างเพียรมากนะครับ คานหน้าเดิมๆนะครับ เลขคานเดิมแบตดีแบตใหม่นะครับ ห้องเครื่องสวยนะครับไม่มีเยิ้มนะครับซีลต่างๆ mark ต่างๆเดิมหมดนะครับ เพจอยู่ครบมอกต่างๆนะครับ เดิมๆสวยๆเลยนะครับหาสภาพนี้ค่อนข้างหายากแล้วนะครับ เราไปฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับก่อนที่จะพาลองขับนะครับ จะพาลองขับอีกทีนึงนะครับ กุญแจอยู่ไหนนะครับ มาดูกุญแจนะครับกุญแจนะครับ กุญแจอยู่ครบรวมทั้งกุญแจสำรองนะครับกุญแจล็อก เกียร์ก็มีนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยนะครับ สตาร์ทติดง่ายแบตดีนะครับแบตแรงๆเลยนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับดูกำลังอัด อ๋อดึงยากนะครับ น่าจะลูกยางมันนะครับ เดี๋ยวผมขอดึงหน่อย นี่นะครับ ไม่มีไอนะครับ ตัวที่ติดมักเกิดจากตัวนี้นะครับลูกยางตัวนี้มันหมดสภาพนะครับ แล้วเราก็ จะเอา นะครับ น้ำมันจากปลาย นะครับ วิธีแก้หน่อยนะครับเอามาใส่ตรงลูกยางนะครับ ลองดูนะครับ โอ้มันฝืดมากนะครับ ก็ ช่วยได้นะครับ ลูกยางตัวนี้หมดสภาพแล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยน่าจะไม่ค่อยได้เช็คนะครับ น่าจะเข้าศูนย์ตลอด นะครับนี่ได้แล้วนะครับ ส่วนหม้อน้ำนะครับ มาดูกำลังอัดเป็นหม้อน้ำแท้หม้อน้ำเดิมนะครับ อันนี้ผมวิ่งมาแล้วนะครับ มันร้อนแล้วแหละนะครับ วิ่งมา 3-4 กิโลอยู่ นี่ครับไม่มีฟองอากาศน้ำไม่ดันนะครับ น้ำยาเป็นสีคุณภาพศูนย์อยู่เป็นน้ำยาศูนย์อยู่แสดงว่ารถเข้าศูนย์ตลอด ดูแลค่อนข้างถึงนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปที่ลองขับนะครับ สนใจเงินสดเงินผ่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียด นะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับผมนะครับ ว่าเทสการขับขี่ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ตัดคลิปมาที่ตอนขับเลยนะครับ ผมพาลองขับนะฮะคันรถคันนี้ขับดีมากนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับ สภาพรถค่อนข้างโอเคนะครับ สภาพนี้เดิมๆบางๆ ก็ค่อนข้างหายากนะครับ ส่วนราคานะครับผมนะ ถ้าเป็นราคาเงินสดอยู่ที่ 159,000 บาทนะครับ 159,000 บาทนะฮะ 159,000 บาทก็ ถ้าลูกค้าได้ราคานี้เดี๋ยวผมแถมแม็กไลเนอร์ให้นะครับผมนะฮะใส่แม็กไลเนอร์ให้ นะเป็นแม็กไลเนอร์ใหม่นะครับ เปลี่ยนของเหลวให้นะครับ ทั้ง 3 จุดน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับ จะส่งได้ฟรี 100 กิโลเมตรเหมือนเดิมนะครับ ส่วนนะครับท่านใดที่อยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับ รถคันนี้จะจัดได้แค่ไฟแนนซ์ท้องถิ่นนะครับ ไฟแนนซ์ท้องถิ่นก็ เป็นบริษัทเฮงลิสซิ่งนะครับผมนะฮะ บริษัทเฮงลิสซิ่ง เฮงลิสซิ่งก็ จัดได้เต็มนะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับไม่ต้องมีเครดิตขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์ใช้คนค้ำ1คนนะครับคนค้ำก็ คนในครอบครัวก็ได้นะครับ สำหรับท่านที่จะจัดนะครับ ก็จะเป็นลูกค้าที่ไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับแล้วก็ นะครับมีที่ไปที่มาของรายได้ค้าขายหน้าบ้านก็ได้หรือว่า ทำไร่การเกษตรก็ได้นะครับ ขอให้มีที่ไปที่มาของรายได้สามารถจัดได้หมดนะครับ ส่วนนะครับจังหวัดที่สามารถจัดได้ก็จะมีขอนแก่น สารคามร้อยเอ็ดนะครับ อุดรแล้วก็ชัยภูมินะครับแค่นี้นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถเข้าระบบธนาคารได้นะครับ ส่วนค่างวดก็จะอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ฟรีดาวได้เลยนะครับถ้าท่านใดอยากได้งวดถูกก็ดาวขึ้นไปนะครับ เป็นรถตำรวจนะครับคันนี้เป็นรถเจ้าของคุณตำรวจนะครับมือเดียวนะครับสภาพสวยๆเลย นะครับ รถเยอะหน่อยนะครับ เครื่องดีอัตราเร่งดีนะครับราคาสด 159,000 ส่วนราคาเงินผ่อน 169,000 ฟรีดาวน์นะครับ ของบริษัทเฮงลิสซิ่งนะครับขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์ นะครับเงื่อนไขตามที่ผมกำหนดไปนะครับประมาณนั้นนะครับ ออกไม่ยากนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับรถสวยๆนะครับรีบจับจองได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ